สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนพบกับช่อง Arissara Channel นะคะ
Arissara Channel
เออ มื้อนี้จะพาครอบครัว
กดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้
ซื้อของ
Arissara Channel ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
<laughs> มื้อพาครอบครัวมาซื้อของไปซื้อแนวกินอยู่ตลาด
พรุ่งนี้หนูได้ใส่ชุดกีฬา
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่าเฮาสิซื้ออีหยังเนาะ รอดูกันว่าเราจะซื้ออะไรนะ
หนูได้ใส่ชุดกีฬาไปโรงเรียน
ใช่ไหมใส่ชุดกีฬาไปโรงเรียนใช่ไหม
หนูจะได้ทำอะไรไม่รู้
เออจะ
ได้ซ้อมกีฬา
ได้ซ้อมกีฬา ตอนนี้เฮากะออกบ้านนาห้ำมาแล้วพี่น้อง
บ้านหนองไกว
ออกนาห้ำมาแล้ว ตอนนี้เฮากำลังจะเข้าสู่อำเภอเฝ้าไร่นะคะ จะไปตลาดเฝ้าไร่จ้ะพี่น้องจ้า
ตลาดเฝ้าไร่
หาซื้อกับข้าวแลงไปกิน ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิซื้ออีหยังกันเนาะยังบ่ทันได้ฮู้
ก่อนอะไร
ค่ะ เราต้องเซอร์ไพรส์ FC นะ ว่าเราจะซื้ออะไรกันเนาะ
Arissara Channel ด้วยนะจ๊ะ
จ้า
หนูไม่ได้เว้า
ใครรักสโนช่วยกดติดตามสโนด้วยนะคะ กดช่อง Arissara Channel เข้ามาดูสโนด้วยนะคะ จะมีคลิปแล้วก็จะมีสโนทุกคลิปเลยนะคะ เอาเข้าเจ้าเฮ็ดอันนี้ใหม่ตอนนั้นแม่น่ะพญานาคกันไหมเออเนาะตะกี้บ่เห็น ตะกี้บ่มี เดี๋ยวขากลับเข้ามาเติมน้ำมันปั๊มนี่ก็ได้ เพราะว่าปั๊มนี่ก็ราคาเดียวกันกับไอ้ปั๊มใหญ่นี่แล้วก็สิเติมลมพร้อม เติมลมรถพร้อม เติมลมรถตรงนี้นะ ถ้าเติมเนี่ยเติมน้ำมันก่อนแล้วก็เข้าปั๊มเอ้ยแล้วก็มาเติมลมนี่นี่ปั๊มนี่ เห็นไหม35 บาท เนี่ยราคาเดียวกันกับปั๊มใหญ่เลย
นี่ไงอัน
แมนราคาเดียวกัน
อันนี้คูมา
91เบนซิน91 35 บาท ราคาเดียวกันกับปั๊มปตทนี่เฮาฮอดนี่ฮอดแล้วพี่น้องเฮาถึงแล้ว
ทอดอะไรจ๊ะ
นี่เฮาเข้ามาตลาดแล้วเข้ามาที่อำเภอเฝ้าไร่แล้วนะคะทุกคน ถึงแล้ว เดี๋ยวเฮากะสิเอารถเข้าไปจอด มันจะเป็นตลาดสดนะคะ ทุกคนสิเป็นตลาดสด เดี๋ยวเราจะไปย่างตลาดกัน ไปเดินตลาดกันทุกคนเลี้ยวนะคะเลี้ยวเลี้ยวนี่ใครอยู่รถมันบ่หลายปานใดมือนี่เอาเด็กน้อยลูก ว้าย <laughs> มันอัน มีหม่องจอดบ่ล่ะ ป๊าดบ่หลายแต่ว่าบ่มีหม่องจอด
เจ้ามาหาซื้อ
นี่จอดขึ้นนี่ก็ได้นี่เขาได้บ่ขึ้นได้บ่เออ รถมอไซค์เด้อลูก
มอไซค์
เออขึ้นนี่จอดข้างๆนี่ก็ได้นี่ นี่จอดตรงนี้เออ จอดตรงนี้ก็บ่นี่แม่หันแม่เข้ามันไปตรงนี้
รถคันนี้
เออขึ้นเนี่ยเนี่ยแอบๆเนี่ยมันระวังหลุมเด้อ เออนั่นแหละระวังหลุมนี่เออ นั่นละเออ ยับไปอีกเทิงๆพูนก็ได้ โอ้ยระวังระวังตกตกตกพอแล้วเออพอแล้ว มองจอดมันเต็ม มองจอดมันเต็ม เบาๆนะลูกมันจะตกนะ
คันนี้มันสิมาจอดนี้
เออ แม่นบ่มีหมองจอดเด้ นี่ถึงตลาดสดแล้วค่ะทุกคน ไปลง ไปถึงแล้วไปเดินไปลูกไป ลงรถแล้ว ตลาดสด ตลาดสดเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ไปยังสโนว์ก็เดินอยู่ตรงนี้
ด้วย
ฮะ
ลำไย
โอ้เดี๋ยวก็ชนเสา
มีลำไย
เดินดีๆสิคะหนูก็
มีลำไยด้วย
ไม่มีเอาหรอกเป็นหวัดอยู่เป็นไข้
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้ เดินมาทางนี้สิ เหรอ เออ เหรอ เดินมา เราจะซื้อดอกไม้ เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้ก่อน เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ก่อน วันนี้เราจะเอาดอกอันนี้ เอาสองดอก วันนี้วันพระเนาะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนพี่น้อง เออ เดินมาทางนี้สิลูก
ลำไยเป็นของชอบ
ลำไยเป็นของชอบหนูนี่ไง ขนมที่พี่ภูมิชอบ
ไม่หนูไม่กิน
เอาขนมอันนี้ไหม
หนูแอปเปิ้ลไหมครับ
เอาข้าวโพด อันไหนข้าวโพดลูก
อันนั้นเลยครับ
เออเอาข้าวโพด
พี่ภูมิกิน
แม่ซื้อของอยู่ตรงนี้ แม่ซื้อ เออ กินด้วยกันลูก กินด้วยกัน กินด้วยกัน มา อ่ะเดิน เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินมาทางนี้ โอ้ นี่ไง เออ เรามาเอาปลาเผา นี่ไง ไปซื้อปลาเผา อันนี้เท่าไหร่นี่160ป่ะ
160จ้า
เอาสองตัว สองตัวเพิ่มผักให้น้ำนะยางยางละชุดคือกันเพิ่มผักยางละชุด เพิ่มผักอย่างละถุงเนาะ จ้า เพิ่มผักอย่างละชุดอย่างละถุง
ฉันก็เจ้าตักให้อ่ะ
ฮะ
ฉันก็เจ้าตัก
เออข้าเจ้าตักให้อะไรลูก เอาโปรเล็กมันเนาะเอาโปรเล็กดีกว่า
ค่ะ
เพิ่มโปรเล็ก
นี้
เพิ่นก็มีไห่อยู่เพิ่มโปรเล็กนี่แหละ แม่นเพิ่นมีไห่อยู่ แล้วก็เพิ่มน้ำจิ้มให้น้ำได้เด้อจ้ะ
ยังก็เจ้าตัก
จ้า อันนั้นฟังนั้นเท่าไหร่นะ
อันนี้170จ้ะ
อ๋อ เอา106นี่แหละมันราคาพอๆกันอยู่
เห็นหางมันด้วย มันไม่เห็นหนูเห็นหางมันด้วย
โอ้หนูเห็นหางมันด้วย เออ ห้างนี่ก็เป็นอาหารทะเล อาหารทะเล อันนี้170ตัวนี้จะเป็น170แต่ละแม่อยู่ใส่ บ่ แม่ซื้อของ เบิ่ง เดี๋ยวจ่ายตังก่อนนะคะทุกคน จ่ายตังก่อนสโนรอกินเยอะ <laughs> อันมีน้ำจิ้มหวานมีอีกอยู่น้ำจิ้มหวานมีอยู่ได้นอนในหันเนาะ
มีอยู่ค่ะ
จ้ะจ้ะ เพิ่มแต่น้ำจิ้มอันนั้นล่ะ
มีอยู่
ไม่
320
ลูกชิ้นหนูจะเอาลูกชิ้นเหรอ
อะไรคะนั่นแหละค่ะชีสข้างล่าง
เอาชีสไหมลูก
ข้างล่างเป็นชีสค่ะเอาไหนคะเลือกเลย
หนูเอากี่ไม้เอาอย่างละสองก่อนค่ะอันไหนที่หนู เอาอย่างละสอง
เอาไหนอีกไหม
เอาไหนอีก เอาชีสเนี่ยเอาชีสข้างล่างนะเออนั่นแหละ
จ้านั่นแหละเป็น
นั่นแหละเอาสองไม้
เลือกเอาเลยชอบกินอันไหน
เอาใส่แมทธิวอันกินอันไหนลูก กินอันไหน
อันนี้หมูนะลูกชิ้นหมู
ฮะ
หยิบเกียน
หนูหยิบเอามาสองสามอันหยิบมาเลยหยิบให้อ้ายน้ำ
ได้ค่ะชอบอันไหน
หยิบให้ไอ้พุ่มน้ำ
อันนี้มันมีกินไหม
ไม่เอาค่ะเออนั่นแหละชีสเออ
ไปดูกินไหม นี่ดูกินไหม
ภูมิทิวต้องแบ่งพี่ด้วยนะ
ไอแยกน้ำเนาะจ้ะ
จ้ะนุ่นเอากรอบอันนู้นด้วยสองไม้เออ
ตรงนี้ ตรงนี้
ค่ะพอแล้วลูกพอแล้ว
ไม่
เออเอางั้นไปเออไป
แยกน้ำนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
แยกน้ำค่ะ
อยากกินแล้วอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยกินลูก
เดี๋ยวแยกน้ำก่อนนะคะ
ซื้อลูกชิ้นให้สโน่กับเด็กหน่อยกิน
อร่อย
ไปเดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนนะคะทุกคน ได้ลูกชิ้นแล้วย่างบัดนี้ ย่างได้ลูกชิ้นแล้วย่าง คุณไปหาแม่เฮ้าคุณ แม่เฮ้าเอาอีหยัง
มันมีลำไยของชอบผม
เอาเลย <laughs> ลำไยของชอบหนูอีกละไปเบิ้งดูแม่เฮ้าซื้ออีหยัง
ลำไย ฮะ มาพร้อมกันเลยมามี
เหรอ
ลำไยก่อน
เอาไปไว้รถก่อนปะลูกปะ
ลำไยของชอบหนูเลย
พี่ภูมิอยู่ไหนนู่นพี่ภูมิเดินไปนู่น
อันนี้ลำไย
พี่ภูมิย่างไปแล้วคุณพี่ภูมิ
ลำไยยังไม่เจอของชอบเลย
อ๋อบ่แม่นแม่ซื้อแล้วว่าแม่ซื้ออีหยังเท่าไหร่นี่ลำไย35
60 บาท
เอาอันใด35
35อันหมักม่วงนะคะหมักม่วง
บ่
หนูไม่เอาเป็นแบบนี้
ถ้าบ่สั่นแม่ก็ซื้อบักม่วง
บ่เอาอัน เอานี่ให้เครื่องโลเนี่ยจ้ะ
เอาเป็นพวง
ถ้าบ่สั่นกับลำไย
เอาครึ่งโลสโนกินคนเดียวเพราะว่าสโนมันนี่
ให้เขากินน้ำ
ลำไย
ทำไมพี่ทิวอยากกิน
เอาลำไยจ้ะ
ให้พี่ทิวกิน
ไอพี่จิวเออโอเคโอเค
ถ้าแม่จ๋าซื้อไปแล้ว
เออเอามันเฮียแล้วลูก เออมันเฮียแล้ว คุณได้บักม่วงก็มีคุณสงสัยอันแม่เอาซื้อบักม่วงแล้ว
ได้แล้วได้อันนั้นบักขาม
บักขาม โอ้ยายเอาบักขาม
อันนี้40 บาท
จ้ะ ตอนนี้เฮาก็ซื้อของแล้วแล้วเฮาก็สิกลับแล้วจ้ะพี่น้องหวานไหม มันเด็กพี่ภูมิมาแล้วไป พี่ภูมิมาแล้วไปย่างย่างไปขึ้นรถโอ้แดด แดดยามมื้อแลง แม่ได้หยัง บ่ อ่ะเปิดท้ายก่อนลูก เปิดแล้วบ่เด็กเปิดแล้ว มาสิพิษณุมา อ่ะวางดีๆ เออ
แล้วเอาลำไยไว้ข้างหน้า
มันจะลำไยไว้ข้างหน้า เขาซื้อของเต็มเลย ของเพียบเลยนะ แม่เอาของใส่นี่อีกบ่ เอาของใส่บ่ พวกมันไปหยัง
จักมันไปหยังบ่
บ่
350มันนั่นหวานบ่นี่
โอ้ยกระลานนี่ล่ะที่ซื้อมันบ่หวาน
แม่นี่
เออฉันจังว่า
แม่นี่ลำไยหวานมาก
อืม
แม่ลำไยคนหวานนี่
ถ้ากันซื้อของ
เขาอีกไง
เชื่อบักเขือเทศไปให้
ค่อยๆเอาไป
หนูก็ได้ดอกไม้หนูเอาดอกไม้ไปนั่น อ่ะปิด ค่ะถ่ายพุ่มบัดนี้
พุ่มไปซื้อไปเอา
มันแปลว่าอิหยัง อย่าเพิ่งสโนว์อย่าเพิ่งเปิดลูกมานั่งถ่ายอยู่นี่สักกันแดดฮ้อน
น้ำกินเลย
นั่งถ่ายอยู่ข้างรถกัน แดดฮ้อนเว้ย
เอาไว้เสร็จแล้วก็
ก็อยู่ในหันละเออ เนี่ยมันเปิดให้แล้วปะ ไอ้พุ่มเปิดให้แล้ว ซื้อของแป๊บเดียวพี่น้อง ไป ซื้อของแป๊บเดียวแล้วก็กลับละ
แม่จ๋าเข้าไปก่อน
ซื้อของแป๊บเดียวแล้วก็กลับ อ่ะเอาดอกไม้ไว้
ว่าเพิ่นเด้อนี่ก็ได้
เอาดอกไม้ไว้น้ำเจ้าได้แม่
จะซื้อของนี่ก็บ่300กว่า
อ้าว ซื้อของแป๊บเดียวแล่นซื้อของพี่น้องซื้อเสร็จแล้ว ซื้อเสร็จแล้วเฮาก็กลับบ้านพี่น้อง ไปกิน ปลาเผาอยู่บ้านเนาะบัดนี้เนาะ
ปลาเผาอะไรลำไย
ไปกิน ไปกินปลาเผาไปกินลำไยอยู่บ้าน
ไปกินพระ
นั่นนี่
ก็ไปกินพระ
ไปกินลูกสิ้น
ไป
ไม่ให้กิน
ไปกินลูกชิ้นกินด้วย
กิน
ไม่ให้พี่ภูมิกิน
กัน <coughs>
แล้วก็ปล่อยพี่
พี่ภูมิกดอยู่ เดี๋ยวพี่ภูมิกดอีก
เดี๋ยวพี่ภูมิตดอีก
ตอนอีกกินอีกตดอีกกินอีกตดอีก
พี่ภูมิตด อ่ะพี่น้องฮอดบ้านเฮาจังไปเบิ่งว่าเฮากินปลาเผา
ฮอดบ้านแล้วบอก
จะแซ่บบ่รอชมกันอยู่บ้านพุ่นล่ะพี่น้องเข้าบ้านฮอดบ้านก่อน
500 เหลืออยู่100กว่าบาท
โอเคถึงบ้านก่อนนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดคอไทยให้ Arissara Channel ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
ว้า ยังไม่จบคลิปค่ะลูกยังไม่จบคลิปค่ะ เดี๋ยวถึงบ้านก่อนนะคะทุกคนโอ้แดดจนหน้าผากเหลี่ยมม่องๆเลยพี่น้องเอ้ย
เหนื่อย
มาหาของมา นี่เลี้ยงปลาเผาเด็กหน่อย ยับไปไกลๆล่ะลูก เอาน้ำใส่นี่ เห็นปะ เดี๋ยว เฮ็ดแล้วเพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็ค่อยสิกิน กินข้าวแรง
เลี้ยงปลาเผา
กินข้าวแรงพี่น้อง กำลังเฮ็ด
มีคนเลี้ยงปลาเผา
ใครเลี้ยง ใครเลี้ยงปลาเผา
เลี้ยงว่า
มามี
ใครเอาใบไม้มาใส่
ได้เงินอย่างได้เลี้ยงเล็กหน่อย
เนี่ยก็เป็นว่า
เงินอย่างออกก็ได้เลี้ยงเล็กหน่อย เงินขายอย่าง
เอาออกซะก่อนอันนี้
มันเห็นไหมครับ เห็นมันบ่
มันก็ไปใส่ขยะ ถุงอันนั้นก็ว่าจะใส่ขยะ
ตอนนี้หนูอยากกินอะไร
เออ
ฮะ เออแกะเลย
ทิ้งไว้พวกมันเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฟิวมานั่งกับป้าเอา
แม่
ไม่เอา
สิ่งพวกเนี่ย อันกว้างพวกฟ้า เอาฟ้าเด้ฟ้ามันสนุนเด้
มากินข้าวพี่น้อง
อ๋อมาเลย
นะอันนี้จะเป็นผักเนี่ยนี่ อันนี้จะเป็นผัก
นั่นนี่
อันเอาหวานหวานมากเนี่ยข่อยก็ว่าอยู่อันหวานหวานหายไปใส่
ออกมาบ่ครบเอาอย่างบัด
อันนั้นอีหยังหัน
มันหวาน
หวานแท้อันเดียวกัน ก็ว่าอยู่อันหวานหวานมันหายไปใส่สันดอก
อืม
ไอทิวเดี๋ยวไอทิวจะคอยมานั่งฟังผีน้ำปลา
มา
เทใส่
ใครอยากกินข้าวก็กินข้าวนำ
กินข้าวนั่น
พี่คุณนั่งฟังคุณนะตรงเนี้ย คุณ
เอาคนนี้แล้วก็มันหลาย
สโนเอานั้นใช่ไหม พี่ภูมิเอาอันนั้นใช่ไหม
เอาช้อน
พี่ภูมิเอาโฟมใช่ไหม
ผมไปก่อน
ขอลงมือหน่อย พี่ทิวเอานี้เนาะ
ลงมือเลยครับผมมาวันนี้
ลงมือเลย ลงมือเลย
มาบัดนี้มากินน้ำกันพี่น้อง อ่ะ นี่พี่น้องเขากำลังกินกัน กินกันกับครอบครัวปลาเผานะคะ ทุกคน วางหันให้ร้านไส้ไทยให้ ก็ มันก็เลย ภาพอาจจะบองามแน่จักหน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กินกับ เอาคือมือแดงเถอะลูก พุ่ม ไปล้างมือ
ไปบายอย่าง
ไปล้างมือไป บ่ แม่ก็นั่งกินอยู่คุณสโนก็กินอยู่นู่นนะคะ
ไม่กิน
สโนยังไม่ได้กิน
ไป
แล้วก็กินแล้วนะคะ
หากระเป๋า
เอากินก่อน กินก่อน กินก่อน
นี่คือกินขวดเด็ก
บ่
กินขวดเดียวเด้อ
กินโลด เออ เอาเฮ็ดให้น้องน้ำแน่ เฮ็ดให้น้องน้ำแน่ นะ
ทำปลาเผา
พันปลาเผา กินปลาเผา วันนี้เลี้ยงแม่กับเด็กๆนะคะ ทุกคน ได้เงินอย่างก็เลยเลี้ยง <laughs> บอกจิกเงินแม่มาบ่เป็นเงินเจ้าของดอก จิกเงินแม่มาแล้วก็มาเลี้ยงเด็กน้อยกินข้าวกินข้าวแลงกัน นี่อ้ำโอ้คำใหญ่ๆเลย คุณ เอากินกิน
หลมปากบ่เนาะ
ลมปากบ่เนาะ คุณแม่คำบักใหญ่พุ่นนะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาบ่มีขาตั้งกล้อง อร่อยไหมลูก กินเลยค่ะ นั่นแหละกินเลย ไป เดี๋ยว จีไปกินก่อนพี่น้องเดี๋ยว เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้องบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำเนาะ ให้แม่กับหลานๆกินก่อน เงินยางออกเมื่อวานนี่ขายขี้ยางได้ก็เลย เลี้ยง ครอบครัว กินให้อิ่ม ให้มีความสุข กินเมี่ยงปลา
เทิงกินเทิงไห้
แซ่บทั้งกินทั้งไห้แม่ว่า
เทิงกินเทิงไห้
ทั้งกินทั้งไห้
อีกคนนึงกินอะไรก็
ผัก ใส่ผักหลายๆ
อีกคนนึงกินอะไร
บ่มีเกาะอันขาตั้งกล้องใส่ว่างพื้นเอาเลยค่ะ ฉันบ่งอกล้องค่ะ บ่งอขาตั้งกล้องค่ะบ่แม่นงอกล้อง คำใหญ่ๆ
ป้า มาเมีย กินอ่ะมันลงเอาไป เป่าไม่ได้ เป่าไม่ได้ ให้เราหากินข้างใน
เดี๋ยวเพิ่งชวนเรา คันบ่กินคำใหญ่มันก็บ่แซ่บ ทำดีๆลูก กินคำใหญ่ๆ
ปากไม่เห็นกวางอ่ะ
นั่นแหละมามิสิอ้าใหญ่ๆเลย กลับด้านตัวที่ เครื่องตัวไปแล้ว
อันนั้นนะไม่กลับด้านอยู่นะ
อันนี้ยังบอกกลับด้านเด้
ทางนี้กลับด้านแล้ว เรียกหอดมือบาดนี้แซ่บหลาย
แต่ไม่กินตามันอ่ะ
นี่คำใหญ่ๆอีกคำ
มันไม่ปลาขับมือหนู
ทำดีๆลูก
มา อ่ะ
คำตาโตอีกแล้วท่านผู้ชม
โอ้ โห
คำตาโต
ปลาโท
กินได้ยังไงคำเบลอเลยใช่ไหม
ได้เลยไม่ได้
เนาะ พัก
ไม่ได้บอกครับ ยอดอันนั้นผู้เด็ดออกก็ว่าไว้สปลูกนะ
โอ้
ยอดแก่ๆยอดอันนั้น
เจ้าจะไว้ถ้าปลูกบ่
เอาแต่ยอด
เออมาค่ะพี่เอฟซีแล้วก็มาหัวเข้าไปถึงแล้ว นี่ค่ะมือคันนี้
แซ่บ สองคนนี่กิน สองคนนี่กินตัวเดียว สิเบิดเหรอ
สองคนไหน
มามีกับพี่ภูมิ
นี่แหละ
สโนว์ด้วย
ได้
อืม อืม
อันนั้นแม่กัดได้เลยอ่ะ
มือไอ้ภูมิบัง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง คลิปเรียวๆ ถ่ายแบบเรียวๆ กินกับครอบครัว
ขอหน่อย
เอาอะไรอีก
กว่านี้กินไม่เบิด
คำตาสวดอีกแล้ว
มากินช่วย มากินช่วยพี่ฟิว
อืม
อืม อันนั้นมันหวาน
อืม คำตาสวด
ตามขวบอะไรสูบตาบ่
แม่น
วัน โฟ วัน โฟ เท ก็ อืม ผมกินกล้วยพี่ทิว
อืม อืม
อิ่มแล้ว
พากันอิ่มเบิดแล้วพี่น้อง
อิ่มแล้ว
เหลือแต่แม่ กินเบิดละ พากันแซ่บหลาย
เอาไปหุ่นบัดแม่เศร้าแล้ว อิ่มแล้ว เอา
สนุกก็ยังมาทันได้อิ่ม สนุกก็กินเก่ง
ก็กินเก่ง
นี่เอาตรงนี้ให้หมดก่อนลูก ตรงนั้นมันก้าง เดี๋ยวมันจะนี่ลูก กินตรงนี้ให้หมดก่อน นั่นแหละ เออ เทลงเลย
แม่อิ่มแล้วยังกิน
อันนี้มันหมดแล้วไม่มี หุ่นคนอิ่ม นอนสบายเลย กินอิ่มเลย
อิ่ม
คนอิ่ม
ก็ยังไม่อิ่มอยู่นี่จ้ะ
คนยังมาในอิ่มนี่จ้ะ กินลูก
ป้า
แซ่บปะ
แซ่บนะ
เป็นโรคจิตสะบัดผม
กินผักมันเดียวเลย
สะบัดผมก็เลยสะบัดคอ
เอือง
กินเบิดอีหลีเด้ น้ำจิ้มก็เบิด มีแต่แนวเบิดเบิด เหมือน
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มยังอยู่ก็เอาไว้นี่อีก นี่แล้วคนน้อยนี่กินหลายกว่าหมู่ กินเก่งอุบาท
อีกคนหนึ่ง อยู่หลัง นั่น
แมนเอากิน ก็หน่อยกินขนมเส้นกับปลา ปลาแกะไว้ให้น้องกับขนมเส้น กินลูกกิน
ครับ
สโนว์ไม่กินผักค่ะแม่ แม่อิ่มแห้งพอดีอิ่มเนาะแม่เนาะ พอดีอิ่มเหลือนี่ก็จะเอาไปให้ลูกน้อง
ลูกก็อิ่มแล้วนะ
ไปให้คุณหมา
ไปให้คุณหมา
ให้ปุ๊
ไปให้คุณหมา
ให้ปุ้มปุ้ยให้ปุ้มปุ้ยเป๊ปซี่แมน
ให้ปุ๊ปุ้ยเป๊ปซี่
อันนี้ให้หนูกินหมดกันนะจ๊ะ
ค่ะ ให้ปุ้มปุ้ยกับเป๊ปซี่ค่ะ
อันนี้ให้แล้วโน่กิน
นี่
สโนว์อิ่มยัง
หนูกินตัวหนู
อ่ะสโนว์ปิดคลิปให้มามีหน่อย
กดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้ Arissara Channel นะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
แม่ขอกินน้ำหน่อย